สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวสาร กลับมาติดตามทุกกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กับ What's Happened CMRU ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะมีข่าวกิจกรรมดีๆ ที่จะมีขึ้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ขอเชิญชวนน้องๆ นักเรียนนักศึกษารวมทั้งผู้ที่สนใจ ร่วมกิจกรรม CMRU Let's Go To ASEAN ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เชิญชวนคณาจารย์ นักเรียน และประชาชนที่สนใจ ร่วมชมนิทรรศการตลาดนัดหลักสูตรอุดมศึกษา ครั้งที่ 18 ซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้ร่วมจัดนิทรรศการ รวมถึงให้ข้อมูลเรื่องหลักสูตร การให้คำปรึกษา และแนะแนวด้านการศึกษา ร่วมกับสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ และเอกชนทั่วประเทศ โดยในครั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้กำหนดจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านการศึกษา และการเตรียมความพร้อมก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เพื่อสร้างความตระหนักให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ในฐานะที่ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกประชาคมอาเซียน นอกจากนี้ยังเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษา และผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม CMRU Let's Go To ASEAN อีกด้วยค่ะ จึงขอเชิญชวนนักเรียน อาจารย์ และผู้ที่สนใจ ร่วมชมนิทรรศการ และร่วมสนุกสนานกับกิจกรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ในงานตลาดนัดหลักสูตรอุดมศึกษาครั้งที่ 18 ในวันที่ 14 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2556 นี้นะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
สำหรับหน่วยงานใดนะคะที่ต้องการจะแจ้งข้อมูลกิจกรรม หรือว่าต้องการฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่งานประชาสัมพันธ์กองกลางสำนักงานอธิการบดีที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-885-395 ถึง 7 นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของ What's Happened CMRU ลงแล้วค่ะ กลับมาติดตามข่าวสารของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ CMRU TV นะคะ หรือสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ค่ะ เพียงพิมพ์ค้นหาคำว่า What's Happened CMRU ที่ www.youtube.com นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ